ใช่แล้ว
ต้องให้พี่อ่านเล่า
โอ้
Poy ตรีชฏาครับโกอินเตอร์เล่นหนังฮ่องกงฟอร์มยักษ์นะครับซึ่งจริงๆมีการเปิดตัวไปแล้วในเทศกาลคานส์เทศกาล
ค่ะ
ถูกต้อง
ภาพยนตร์เมืองคานส์นะครับ
ที่ฝรั่งเศส
ชื่อก็คือ The White Storm นะครับประกบกับกูเทเลอร์นะครับรวมถึงจางเจียฮุยในขณะที่นอกเหนือจากนั้นนะครับหลุยส์วิตตองยังทาบทามถ่ายแฟชั่น Present Collection ใหม่ด้วยนะครับ Poy ตรีชฏาเพชรรัตน์นะครับร่วมแสดงภาพยนตร์ฮ่องกงฟอร์มยักษ์นะครับ The White Storm นะครับประกบกับซูเปอร์สตาร์ในเอเชียอย่างกูเทเลอร์และจางเจียฮุยนะครับรับบทเป็นลูกครึ่งไทยจีนครับซึ่งเป็นลูกสาวของเออพ่อค้ายาเสพติดนั่นเองรายใหญ่ของเอเชียนะครับก็เป็นผลงานการกำกับของเบนนี่ชานเจ้าของผลงานผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะโดยภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้เดินทางไปถ่ายทำในหลายประเทศรวมทั้งฮ่องกงไทยมาเก๊าและจีนนะครับซึ่งปอยก็เปิดเผยนะครับว่า
ค่ะ
ได้มา casting นักแสดงในเมืองไทยนะครับกับทางทีมงานของฮ่องกงนะครับแล้วก็มีนักแสดงหญิงไป cast กันหลายคนตอนแรกไม่กล้าไปเพราะกลัวไม่ได้แล้วจะเสียใจแต่ปรากฏว่าโชคดีมากซึ่งคิดว่าที่ได้รับเลือกเป็นเพราะว่าหน้าหมวยตรงกับ
อืม
character ที่ได้รับนะครับกับการทำงานครั้งนี้ได้ประสบการณ์เยอะเพราะว่าเป็นกองถ่ายขนาดใหญ่ทำงานเป็นระบบเป็นมืออาชีพมีความสุขสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะฉายที่ทั้งจีนฮ่องกงไต้หวันมาเก๊าสิงคโปร์และมาเลเซียในเบื้องต้นตอนนี้นะครับ
น้องปอยบอกว่าโอ้ยตอนที่ได้นะรู้สึกโชคดีเหมือนบุญหล่นทับน้องว่าอย่างนั้น
โอ้อันนี้
แล้วก็ออกมาบอกด้วยนะ
อันนี้ด้วย
บอกว่าเนี่ยกูเทเลอร์หล่อมาก
อื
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 ม
มอุ้ยนี่
ม
อุ้ยนั่นคือชุดที่เราใส่ในละครเนาะเมื่อกี้รูปอ่ะ
อ่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะแต่นี่เขาถ่ายพงถ่ายภาพกัน
น่าจะเป็นหลังปิด
ใช
เขาก็บินไป
่
กล้อง
บินมากันสุดชีวิตเธอไปเรียนภาษาจีนเลยเพื่อการนี้
เพื่อจะได้เข้าใจว่าเขาพูดสื่อสารอะไร
แล้วก็ไปลงคอร์สเรียน acting ตั้งใจจริงๆนะครับ
ในบทเนี่ยเธอเล่นเป็นผู้หญิงนะเล่นเป็น
ค่ะ อืม
อืม
ผู้หญิงเลยอ่ะ
เล่นเป็นผู้หญิงเลย
ใช่
แล้วเนี่ย
จนหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเอ่อในวงการภาพยนตร์ไทยหรือแม้แต่ละครไทยจะให้เธอมารับบทเป็นผู้หญิงเธอยินดีไหมเธอบอกเธอยินดี
สวย
ยินดีเธอยิ่งกว่ายินดีอีกฮะแต่ที่ผ่าน่มาเนี่ยพอบอกว่าพอจะรับบทนางเอกปุ๊บ
ใช อืม
เขาก็กลัวว่าถ้าเอาคุณปอยมาคนจะไม่เชื่อ
ใช่
เพราะว่าเธอเป็นคนไทยใช่ไหม
แต่ถ้าหากว่าจะเล่นบทเป็น
เป็นสาวประเภทสองเนาะ
ประเทศสาวประเภทสองส่วนใหญ่บทก็จะเป็นบทตลก
จริงซึ่งเขา
โอ้
มันก็ไม่เหมาะอีก
ก็ไม่ตรงกับ character เธอ
นะฮะเพราะฉะนั้นนี่ไงสุดท้ายพอเมืองไทยไม่มีบทที่ใช่ก็ต้องไปโกอินเตอร์ซะเลย
เมืองนอกเลยเออเ
รถอ่ะ
คนเมืองนอกเห็นค่านะครับ
ป็นปีทองของน้องปอยจริงๆ เพราะไม่ได้แค่นั้นนะคะ ล่าสุดมีรับเลือกจากแบรนด์หลุยส์วิตตองค่ะ จากนิตยสาร Common and Sense ของญี่ปุ่น ถ่ายแฟชั่นคอนเซปต์พาชาวญี่ปุ่นเที่ยวประเทศไทย เออ ก็เก๋นะ
ก็คือ
อ่าซึ่งเขาจะพาคนญี่ปุ่นเที่ยวประเทศไทยเนี่ยแต่ผ่าน magazine เนี่ยนะครับโดยก็คือเหมือนกับเป็นไกด์อย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นไกด์ที่ใส่หลุยส์วิตตองแล้วก็เหมือนถ่ายแฟชั่นเซ็ตไปด้วย
ค่ะ อืม ใส่ทั้งชุดเลยคอลเลคชันทั้งหมดตั้งแต่หัวจรดเท้า
ครับซึ่งจะถ่ายทำในประเทศไทยในสถานที่สวยงามนะครับอย่างเช่นวัดเมืองโบราณแต่ว่าชุดที่ใส่ยืนยันว่าเป็นชุดที่เรียบร้อยและเหมาะสมกับวัฒนธรรมประเพณีของไทยอย่างแน่นอน
เนาะ
ค่ะ
อยากเห็นผลงานก็รอดูกันได้ทั้งงานภาพยนตร์แล้วก็งานถ่ายแบบของเธอแบบ international เร็วๆนี้นะครับ
โอ้ไม่ต้องกลัวหรอก
ยินดีด้วย
หลุยดูดีอยู่แล้ว
อืม
นะคะอ่ะ
น้องบอกว่าน้องรู้สึกโตขึ้นมากในวงการนี้ก็จริงนะคะ
ใช่ นี่ไอ้ฉากแอคชั่นที่คุณเห็นไหมที่เป็นผา
อืม
อืม
เขาบอกว่าตอนแรกจะให้เป็น stand-in
ค่ะ
อืม
แต่ในหนังเรื่องนี้ทุกคนเล่นเองหมด
เธอก็เลยต้องเล่นด้วย
ปอยก็เลยบอกว่าหนูก็เลยต้องเล่นด้วยค่ะ
แล้วคน ใช่คนบอกว่าน้องปอยจะทำเพื่อกูเทเลอร์ไหมปอยยอม
เออ
อืมนี่
ปอย
อืม
คุณดูสิ
ลงไปเองเลย
ถ่ายแบบปุ๊บ
โอ๊ย
มองไม่ออกนะ
นี่ snapshot นะสวยมากเลย
จริงเนี่ยดูสิ
อุ้ย
คือถ่ายยังไงก็สวย คุณลองติดดอกไม้แดงสิ จะไม่มีใครพูดว่าสวยแต่จะมีถามว่า
ไม่
จะกลายเป็นสมทรงแทน
เปิดกระโปรงสิ
<laughs> พี่ถามว่าปกติหรือ
เออ
อ่านะ
เปล่า อืมแล้วนี่
เออ
คะอ่ะ
เธอกำลัง